หน่อไม้น่ะเขาบ่แบ่งอยู่ดี
<coughs> มีอยู่
แบบว่าเขาลอยกินแบบว่าบ่ได้เอิ้นท่านหมอก็มีบ่
มี เขาบ่ได้เว้าพื้นนะ
เขาคันเจ้าอยากแล้วลอยกิน
ลอยกินก็บ่ได้กินนำเขาอีกลงกินแต่ละวัดนี่
เออ
บ่กินนำเขาอีก
คันบ่มีในวัดก็คือว่าแล้วเนาะ
แล้ว
ถิ่มซื่อ
บ่ยอมกินนำเขาอีก
ๆคันเขาเอิ้นนี่กินบ่
บ่กิน
เป็นหยัง
เขาก็บ่เอิ้น
ว่าสมมุติว่าเขาเอิ้น
บ่กิน กินแล้วเขาก็สิเบิ่งหน้าเฮา
ว่าเฮาเป็นชั้นเป็นที่อีกว่าเฮา
กินหลายเนาะ
เจ้าว่าใน
เนาะมันเขาว่าจะว่าเฮานี่นั่นนี่อีกแล้วก็
เจ้าว่าในใจเขานี่อยากให้เจ้าไปขอบ่
ยังให้ไปขอบ่แน่
แต่สงสัยเขาจะเอาไปหาขอทานอยู่ที่นู่นที่ไหนบ่จัก
หาขอทานหาขอกินเขาปั้นตามบ้าน
ขอเขาก็เว้าอยู่เด้มือก็มีตีนก็มี
เว้าอีกเว้ากะยาเขาสิหอมนั่นเขาว่า มันบ่มีบ่อนไปบ่มีบ่อนกินครับ เป็นนอกจากจะพอสิทนไปมันจะได้ขอกันยาก ถ้าบ่ยากแล้วก็บ่ขอ ไปขอทั่วเบิดนั่นแหละ
มื้อท่านหมอจะบ่กินข้าวจักมื้อแล้วบ่ได้กินข้าวปานนี้
วานนี้
วานนี้
กินอยู่บ่หลาย
กินน้อยเนาะ อ๋อมื้อนี้ปะข้าวซ้ำมื้อนี้
บ่กิน บ่คิดยาก จักโมงค่ำแล้วบ่นี่
ยัง
ค่ำแล้วบ่
ยังอ๋อบอกคิดฮอดอยากกินข้าว
ห่อส้มแน่เพราะปลาเค็งแน่ปิ้งไก่แน่เด้อพ่อเนาะ
นะฮะนะ
กินไหมพ่ออยาก
เจ้าบ่อยากฮอดข้าวแล้วท่านหมอเจ้า
ปะข้าวปะน้ำ
เป็นห่วงตั้งแต่สุขภาพเจ้าข้อย
ถือเป็นมาไผสิเบิ่งเจ้าบัด
แม่นแหละเบิดแล้วบ่เงินเอ้ยเอ้ยอันมีชัวให้
ยัง
บ่ท่านหมอ ถ้าว่าเป็นหยังมานักไผสิเบิ่งเจ้า
บ่มีผู้เบิ่งนะ
สิเอิ้นให้ไผหยอดน้ำใส่ปาก
นี่แหละเพิ่นว่าเนาะ
บ่มีผู้เบิ่งบ่มีผู้ดูแล
อันนี้เพิ่นว่าว่าตายก็บ่มีบ่อนตายใช่ แม่นบ่ท่านหมอ บ่ผิดได้เพิ่นว่าแบบนี้
แม่นบ่มีบ่อนตายใช่
สมมุติว่าเจ้าเจ็บป่วยแฮงนี่เขาบ่ให้เจ้าอยู่นี่เจ้าก็สิจำเป็นนะ
จะบ่จักแนวบ่จักเขาจะห้ามไปใส่ก็สู้ได้แต่สมมุติว่านะแล้วแต่เขาเฮามันเฮาบ่จักแนวเด้ บ่จักทาง
ใครอยู่ยังมีคนถามยันบ่มีคนถาม
เออนั่นแหละจะว่า
มันหมดเด้เด้
เบิด เบิดทางไปเบิดทางเดิน
ทางเดินทางไปทางออก
หาทางออกบ่ได้ ໃຜກໍຊິ ໃຜພົບຄືຂ້ອຍນີ້ ໃຜເປັນຄືຂ້ອຍນີ້ກໍຮູ້ຢູ່ແລ້ວ ໃຜເວົ້າແນວໃດ.
ແມ່ນໆໆ.
ໝົດເທົ່ານັ້ນ ແລ້ວຊິເພິ່ງໃຜຊະບາດ.
ເພິ່ງໃຜບໍ່ໄດ້ແລ້ວ
ເພິ່ງໃຜບໍ່ໄດ້ບາດ.
ເພິ່ງພີ່ເພິ່ງນ້ອງກໍບໍ່ມີເນາະ.
ພໍ່ແມ່ກໍບໍ່ມີ ພໍ່ແມ່ມັນຕາຍເບິດແລ້ວ ອ້າຍນ້ອງກໍບໍ່ມີບາດນີ້.
ຊິເພິ່ງເຂົາ
ມັນໄປຢູ່ນຳລູກນຳຫຼານ ບໍ່ແມ່ນຢູ່ນຳລູກຫຼານເຫຼັ້ນຊ້ຳບາດນີ້ ເຫຼັ້ນກໍຊິ ເຂົາກໍຢູ່ນຳລູກນຳຜົວເຂົາບາດນີ້.
ເຂົາກໍຊິສົນໃຈປານໃດເນາະ.
ຄັນລູກຍັງວ່າໄດ້ ນີ້ລູກກໍບໍ່ຄິດວ່າພໍ່ເປັນພໍ່ແລ້ວ ລູກພໍ່ທຸກເນາະ.
ລູກກໍບໍ່ມາໃກ້ເລີຍ ລູກມັນຍັງນ້ອຍ.
ເຂົາບໍ່ຮູ້ຊ້ຳ ບໍ່ມີແມ່ ແມ່ເຂົາກໍຕາຍແລ້ວເດ້.
ເຂົາບໍ່ຮູ້ວ່າພໍ່ເຂົາໄປຈັກ. ລາວກໍບໍ່ໄດ້ໄປຢ້ຽມລູກລາວຄືກັນເນາະທ່ານໝໍ. ຂະໜາດວ່າຢູ່ໃກ້ໆນີ້ລາວຍັງບໍ່ເຫັນຊັ້ນນະ ເຄີຍເຫັນຢູ່ບໍ່ລູກຍ່າງບໍ່ ຍັງມາ.
ບໍ່ມີໃຜຍ່າງເລີຍ. ແລ້ວກໍບໍ່ມີໃຜສອນອີກເນາະ. ຕອນເຈົ້າຕົກຕຽງກໍຍັງບໍ່ມີໃຜນະທ່ານໝໍ.
ຜູກແຂນມີສາມຄົນເທົ່ານັ້ນ.
ຜູ້ໃດ?
ຜູກແຂນສາມຄົນຜູກເທົ່ານັ້ນແຫຼະ.
ຜູ້ໃດແດ່ຜູກແຂນ?
ຜູກແຂນອອກຈາກໄຟເຂົາເອົານະ.
ຜູ້ໃດແດ່?
ກັບແມ່ເຖົ້ານັ້ນຫັ້ນ.
ເອື້ອຍເຈົ້າບໍ່?
ເອີ ກັບຜູ້ນັ້ນ ກັບເອື້ອຍຜູ້ເຖົ້ານັ້ນແຫຼະ ສາມຄົນ ໃຜຊິແຂນ.
ຊ່ຳນັ້ນ.
ມີໃຜມາໄກ ຢາກໃຫ້ມາເບິ່ງຕົວຈິງວ່າ.
ຂະໜາດຜູກແຂນ
ເບົາຫຼີເດ້ມາເບິ່ງ.
ແມ່ນຢູ່
ເປັນຝ້າຍສອງເສັ້ນໜຶ່ງ.
ສອງເສັ້ນ ສາມ ສອງເສັ້ນ.
ມັນກໍເກີນເນາະ. ຄົນ
ຈະເກີນ ເກີນນະ ບໍ່ຈ່ອຍເນາະ.
ຖ້າບໍ່ມີຫຍັງໃຫ້ໝູ່ກິນວ່າ
ມີຫຍັງ ບໍ່ມີຫຍັງ.
ໝູ່ກໍທີ່ຢາກກິນນຳບໍ່ເນາະ ມັນບໍ່ມີຄົນທຸກ ບໍ່ເຈົ້າວ່າຄົນບໍ່ມີ.
ໂອ້ຍ ຄົນເຮົາຊາວບ້ານຊຸມື້ນີ້
ພໍ່ຈະພໍ່ນະຊື້ນ້ຳສົ້ມສອງຂວດ.
ແຄ່ວ່າຜູກໃຫ້ ບໍ່ໄດ້ອັນນັ້ນກະ
ນີ້ຍັງລອດແລ້ວ ປ່ານີ້ເດ້ຍາພໍ່.
ຊື້ນ້ຳສົ້ມມາສອງຂວດ ພໍ່ ຜູກນີ້ເລີຍ ດຽວນີ້ ໃຫ້ລາວຢູ່ນີ້ເດີ ເພິ່ນວ່າ ເຂົານະ ເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ ບໍ່ເນາະດອກ ຜົມຄົນບໍ່ມີບ່ອນຢູ່. ບັດນີ້ເຂົາເວົ້າ ຍາພໍ່ໄດ້ຍິນເວົ້າ ຍາພໍ່ ຍາພໍ່ມາຢູ່ ມັນຢູ່ດິນເຂົາ
ເຂົາເວົ້າບໍ່?
ເອີ ມັນເປັນດິນຍາພໍ່.
ເຂົາເວົ້າລັບຫຼັງຍາພໍ່ບໍ່?
ເວົ້ານຳຍາພໍ່ ຍາພໍ່ກໍຂ້າກັນ ວ່າດິນລາວ.
ໝົດເນາະ.
ອັນນັ້ນແຫຼະ ຍາພໍ່ ບໍ່ແມ່ນດິນລາວ ຄືວ່າແຫຼະ
ເນາະ.
ຄັນດິນຍາພໍ່ນີ້ກໍບໍ່ຜິດ ລາວໃຫ້ຢູ່ ແຕ່ອັນນີ້ພັດບໍ່ແມ່ນບາດນີ້.
ຄິດນຳກັນ ເບິ່ງນຳກັນເບິ່ງ ກໍເບິດທາງແລ້ວ ເບິດທາງແລ້ວ ສຸດລະມຸມຢູ່ແລ້ວ.
เหมือนไปพุ่นกับน้องน้ำไปพี่กับน้องน้ำไปพี่กับน้องน้ำไปพี่กับน้องน้ำเนาะ มันบ่มีทางไปเลย
บ่มีทางไปนะ
ไปบัดเจ้าสิลงบัดแค่สิกินเจ้า เจ้าเลยไปบ่ได้บัด
ไปบ่ได้
สิงูลงทางนี้ก็บ่ได้สิงูลงทางนี้ก็บ่ได้ มันเตรียมอ้าปากสิกัดเจ้าอยู่ตลอดนี่ หนทางมันบ่มีอย่างนี้มันหมด มันมีเรือมีสะพานข้ามมันก็ยังว่าพอไปวิทย์เนาะ เดี๋ยวจะใช้ก็มันหมดเลย สิเพิ่งสิอาศัยคนอื่นก็บ่ได้ จะอาศัยแต่เฮาบ่มีหยังให้เขาเขาบ่ให้อาศัย คันเฮามีนะอาศัยได้
ได้
เจ้ามีนาแล้วจักทงหนึ่งบ่อึดเขาว่า คนอยากให้เจ้าอยู่นำ อันนี้นาก็บ่มีเสียงก็บ่มี
บ่มีหยัง
บ่มีหยัง มีแต่
เจ็บโซ่ก็บ่มีฮอดพวงเป็นโซ่
เสื้อผ้าคาคิงส่งคาคิงซำนั้นซื่อๆ เขาสิอยากเอาเจ้าไว้เฮ็ดหยังเนาะ
เขาคิดว่าเจ้าเป็นภาระแล้วท่านหมอเอ้ย แม่นบ่เจ้าว่า
แม่น
เขา <laughs> ก็อยากหัวเพิ่นว่า ขนาดเห็นคนแท้ๆเขายังบ่เอิ้นอะนะเป็นหยังใจหมู่จังทำด้วยหยังอะนะ
ทำเผื่ออย่างเนาะ คนคือกันนี่
ใจ แม่น
คนคือกันก็พอเอิ้นพอกันกันแหน่ นี่บ่มัน เว้าแล้วก็ มันบ่เป็นบ่จักแนวสิเว้าอะไรนะ จักแนวสิเว้าสิว่า เบิด ก็ลาวเว้าตายใจบ่ขาดเนาะ
ตลาดใช้
ผมตกข้อยบ่ได้เป็นหยังพ้นละเว้าสู่ฟัง
อืม
ตอนนี้ได้จ้ะ เรามาอยู่บ่
บ่เด้
เราอยู่บ้านไหน
เราพ้นเฮือนเราอยู่พุ้น ผมข้อยบ่ทันเป็นหยังก็ค่อยไปหมู่คู่เนาะ
บัดเป็นแบบนี้แต่หมู่คู่ก็บ่มี
เป็นวันนี้บ่มีไผมาใกล้มีผู้ฮ้องใส่
หมู่คู่ก็ฮอดบ่มา
บ่
คอยมาเยี่ยมมายามเนาะ ເຂົາຄິດວ່າຄັນເຂົາມານີ້ຢ້ານເຈົ້າຂໍເຂົາກໍບໍ່ຈັກ ເຂົາ
ແມ່ນ.
ຂ້ອຍຄິດວ່າແບບນີ້ເດ້.
ເຮົາບໍ່ມີຫົວຕີນໄປນອນນະ.
ແມ່ນແລ້ວຂ້ອຍວ່າ.
ຢ້ານວ່າຂໍໄປອາໄສໄປເພິ່ງ ເຫັນເຈົ້າບໍ່ມີນີ້ເດ້ ເຈົ້າໝົດເລີຍ ໝູ່ກະຖິ້ມ ວ່າ.
ຄັນສົມມຸດວ່າເປັນຄົນມີນີ້ ແນວໃດໝູ່ກໍໃຫ້ໄປໃສໝູ່ກໍເອີ້ນໄດ໋.
ເອີ້ນ.
ໃກ້ໆກໍຂີ່ລົດນຳເຮົານີ້ນະ ບໍ່ຕ້ອງຍ່າງ ເຂົາຕ້ອງເວົ້າແລ້ວ.
ອັນນີ້ໂອ້ຍ ແລ້ວເຂົາ
ຈ້າງເຂົາ
ເຫັນເຂົາບິດໃສ່ລົດໄປໄວໆ ເຂົາບໍ່ຢາກໃຫ້ເຮົາຂີ່ ເຮົາກໍບໍ່ຂໍຂີ່ນຳໝູ່ດອກ ເຮົາບໍ່ມີດອກ.
ເຂົາເຫັນເຂົາກໍຍັງປົບແລ້ວ.
ເຮົາກໍເຫັນເຮົາກໍຍັງປົບແລ້ວ.
ເຂົາບິດລົດໃສ່ເຂົາກໍໜີເດ້. ເຂົາບໍ່ຫຼຽວເບິ່ງໜ້າ.
ໄປໄວໆ ເຂົາຢ້ານເຮົາຂໍຂຶ້ນແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ຂໍດອກ.
ທີ່ຈິງທ່ານໝໍກໍບໍ່ເປັນຄົນແບບນັ້ນ.
ບໍ່ເປັນຄົນວ່າຊິຂໍໝູ່ວ່ານັ້ນດອກ ເຮົາກໍໄດ້ນະ.
ແລ້ວ
ໃຫ້ຊ່ວຍເຫຼືອຕັ້ງແຕ່ບ່ອນຢູ່ນີ້ແຫຼະ.
ເທົ່ານີ້ເນາະ.
ເທົ່ານີ້ ບໍ່ມີອື່ນ.
ຢ່າງອື່ນກໍບໍ່ສຳຄັນດອກ.
ນ້ອຍກໍເອົາເນາະ.
ພໍລົມຕຽງກໍເອົາ.
ພໍລົມຕຽງກໍເອົາ.
ຊິຍ່າງລົງໄປໄດ້ລະ.
ພໍໝູ່ບໍ່ໃຫ້ໜີ ພໍໝູ່ບໍ່ໃຫ້ໄລ່ເຮົາໜີນະ ເອົາວ່າ.
ພໍລົມຕຽງກໍເອົາ ພຽງ.
ອັນອື່ນບໍ່ໜັກບໍ່ໜ່ວງ.
ເຂົາກໍຊິຂາຍບໍ່ ພໍລົມຕຽງກໍໜ້ອຍດຽວແທ້.
ຈັກແຫຼະ.
ຄັນບໍ່ນອກຈາກພີ່ນ້ອງເອງ ເຂົາຊິແບ່ງໃຫ້ຢູ່ ຄົນອື່ນເຂົາບໍ່ແບ່ງແນ່ ໜ້ອຍດຽວ.
10 ຈັກຊອຍ 20 ຈັກຊອຍ 10 ບໍ່ຖິ້ມ 20 ຈັກຖິ້ມກະໃຫ້ເອື້ອຍນ້ອງໃນບ້ານເມືອງກະ ໃຜກະຢ່າ ໃຫ້ຊ່ອຍແດ່ ຊ່ອຍດິນຢູ່ນີ້ ພໍໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຊົານະ. ຕົວມັນຈຳເປັນນີ້. ອັນອື່ນນະບໍ່ມີ.
ອື່ນບໍ່ມີກະຊ່າງມັນເນາະ.
ບໍ່ມີກະຢ່າ.
ໃຊ່ ພໍໄດ້ແບບວ່ານອນບ່ອນຫົວສຸກ ບ່ອນນອນເນາະ.
ເອີ ບ່ອນນອນ. ບໍ່ມີໃຜໄລ່ເຮົາໜີ ບໍ່ມີໃຜເວົ້າກັບເຮົາ. ທຸກກະຢ່າ ຈົນກະຢ່າ ມີໃຜຊິເວົ້າແນວໃດກະຢູ່. ເຮົາຊິໄປຂໍທານກິນກະຢ່າ ຄ່ຳແລ້ວເຮົາມານອນ. ນີ້ໄປຫາຂໍໄປມານອນໃສເຈົ້າວ່ານີ້ ສຸດເດ້.
ສຸດແລ້ວ ຄັນແບບນີ້ທ່ານໝໍ. ຕັ້ງບໍ່ມີຄົນເອີ້ນເນາະ.
ບໍ່ມີຄົນເອີ້ນ ບໍ່ມີຄົນກູບ ບໍ່ມີຄົນຖາມເລີຍເນາະ. ຄັນເຈັບປ່ວຍໄດ້ໄຂ້ແຮງແລ້ວ.
ແລ້ວ
ໃຜຊິເບິ່ງທ່ານໝໍ? ເອົາ
ຕາຍຜູ້ດຽວ.
ບໍ່ ບ່າວບອຍ ໃຜຊິເບິ່ງເຈົ້າວະ?
ບໍ່ມີຜູ້ເບິ່ງຜູ້ແລ ຕາຍຜູ້ດຽວ.
ບໍ່ມີເນາະ.
ບໍ່ມີເລີຍ.
ຕາຍຜູ້ດຽວເລີຍ.
ຢາກໄດ້ນັ້ນຢາກໄດ້ນີ້ກໍເອີ້ນຫາຜູ້ໃດ. ເອີ້ນຫາໃຜ ໃຜກໍບໍ່ມອງ.
ເຮົາບໍ່ມີ. ທານເຮົາບໍ່ມີນີ້ແຫຼະ. ບໍ່ຕົນບໍ່ໂຕກໍມີສົ້ງກັບເສື້ອເທົ່ານັ້ນ. ຜ້າຫົ່ມກໍໄອ້ຕູນ ເອີຍ ມັນນີ້ໂຊນີ້
ສົ້ງເສື້ອເຂົາເອົາໃຫ້ຊ້ຳຕິ.
ມັນຄຸບອັນໃດຊິມາ ຄວ້າໃສ່ອັນໃດບໍ່ໄດ້ ມັນບໍ່ຄຸບໃສ່ບໍ່ໄດ້ ຄວ້າໃສ່ບໍ່ໄດ້. ມັນສຸດແລ້ວ.
ຄັນເອື້ອຍເພິ່ນບໍ່ຊ່ອຍແຮງແລ້ວຕິ. ແຮງໜັກໄປໜ້າ ຊ່ຳນີ້ຍັງດີແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ເພິ່ນຊ່ອຍ
ເພິ່ນຊ່ອຍຜ້າຢາງມາຂ້າງລົມ. ຕົວດຳນີ້ເປັນສະເພາະ.
ຂ້ອຍລະສົງສານທ່ານໝໍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານແຕ່ບາດເຈັບບາດໂຊເນາະ ບ່າວຈ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເລື່ອງອື່ນນະບໍ່ຢ້ານດອກ ຕອນເຈັບຕອນໂຊນີ້ມັນອັນຕະລາຍທ່ານໝໍ.
ຈັກຜູ້ໃດຊິມາ
ຕູ້ຊຸນຍັງວ່າລາວມີຄົນນັ້ນໄດ໋ ແມ່ນບໍ່ທ່ານໝໍ? ຕູ້ຊຸນນີ້ລາວມີຄົນເບິ່ງແຍງລາວໄດ໋.
ຄືທ່ານໝໍນັ້ນບໍ່ມີໃຜເລີຍ.
ຈະວ່າແນວໃດຊະທ່ານໝໍ? ຄັນຍາມເຈັບຍາມໂຊນີ້ ລູກຫຼານກໍບໍ່ເບິ່ງໄດ໋ນີ້ ເຮົາບໍ່ມີຫຍັງ.
ບໍ່ເບິ່ງແລ້ວ ເຮົາບໍ່ມີຫຍັງ.
ຊິເບິ່ງບໍ່ເຈົ້າວ່າ?
ບໍ່ເບິ່ງແລ້ວ.
ຮະ.
ມາທາງນີ້ແມ່.
ຮະ ຊ່າງເດັກນ້ອຍມາຈອບບໍ່? ໜ້າເສົ້າໃຈເນາະ ບ່າວຈ້ອຍ. ບ່າວຈ້ອຍມີຄວາມເຫັນວ່າໃດບ່າວຈ້ອຍ?
ໜ້າເສົ້າໃຈນຳທ່ານໝໍເຮົາ ຈັກໄດ້ຊິຄິດຄືກັນ.
ບໍ່ຄືໝູ່ແລ້ວຍັງໝູ່ຍັງລັງແກ. ໝູ່ບໍ່ເວົ້າຢູ່ດອກ ແຕ່ວ່າການກະທຳໝູ່ປະເທດເນາະ. ການກະທຳໝູ່ນີ້ ປົກກະຕິນີ້ ຮອດມີພຸ້ນຄົນມາຊວນນະ ໄປນັ້ນໄປນີ້ນະ.
ອັນນີ້ຄົນຊວນກໍຍັງບໍ່ມີ.
ຄົນຊວນກໍບໍ່ມີ ໝູ່ຄູ່ລຸ້ນດຽວກັນແຕ່ເກົ່າເດ້ຊະທ່ານໝໍ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຊວນເຈົ້າບໍ່?
ບໍ່ມີໃຜມາໃກ້.
ລຸ້ນເຄີຍໄປເສບໄປຫຍັງນຳກັນຫັ້ນໃດ. ບໍ່ວ່າດອກ ຊິຖິ້ມກັນໄດ້ປານນີ້.
ບໍ່ມາໃກ້ເລີຍ. ເພິ່ນມາຫຼິ້ນມາເສບນຳແຕ່ກີ້ກໍຄົນລະບ້ານນີ້ບໍ່ໄດ້ມີ ພາມາແຕ່ບ້ານຕູມພຸ້ນ. ພາມາແຕ່ບ້ານຕູມພຸ້ນເລີຍ ມາເສບມາຫຼິ້ນກັນເລີຍ.
ນີ້ລະເພິ່ນເວົ້າວ່າຄົນເຮົາເນາະ.
ເບິ່ງເລີກບຸນນີ້ແຫຼະ ຢ່າໃຫ້ໜີວ່າໄດ້ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ ໃຫ້ໜີ ມີໄດ້ຫວາ.
ຄົນມີແຕ່ຄົນຖ້າຫົວຂວັນເນາະທ່ານໝໍ ຂ້ອຍງຶດໂຕນີ້ລະ.
ຫົວຂວັນເຮົານີ້ແຫຼະ ເປັນຄົນບໍ່ຄືໝູ່. ໂອ້ຍ
ຢ່າງໜ້ອຍໃຫ້ກຳລັງໃຈທ່ານໝໍແດ່ເນາະ ບໍ່ໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຈັ່ງນີ້. ຍາມຕົກທຸກໄດ້ຍາກກໍແບບນີ້ແຫຼະ ລູກເຕົ້າບໍ່ມີ ພີ່ນ້ອງບໍ່ມີ ພີ່ນ້ອງກໍຢູ່ໄກ ພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ເຫັນ ຄັນເຮົາບໍ່ມີເດ້.
ແມ່ນແລ້ວ.
ຄັນວ່າເຮົາມີນະ ພີ່ນ້ອງກໍບໍ່ອຶດ ນີ້ກໍລູກກູ ນີ້ກໍຫຼານກູ.
ຄົນໃກ້ກໍເປັນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນວ່າແຕ່
ຄັນເຂົາໄດ້ກິນນຳຫຍັງຄືກັນ.
ຍ້ອງເຈົ້າ
ຍ້ອງ ໄດ້ກິນໜ້ອຍກໍຍ້ອງ ຄັນເພິ່ນບໍ່ໄດ້ກິນນຳ ເຂົາເດບໍ່ຫຼຽວຮອດເບິ່ງໜ້າພຸ້ນແລ້ວ ຢ້ານເຮົາກິນນຳເຂົາ ເຮົາບໍ່ມີເດ້. ຢາກກິນກໍບໍ່ໄດ້ກິນ ແທ້ຈິງເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ປານນັ້ນດອກເນາະ. ອັນນີ້ເຂົາຈົ່ມນຳຫຼັງທ່ານໝໍແລ້ວ ເຂົາຕ້ອງຈົ່ມແນ່ໆ.